สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะเราก็อยู่กันบนถนนรัชดาภิเษกนะฮะ
รัชดาภิเษก ข้างๆบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าครับ
ข้างๆบิ๊กซี วันนี้เป็นวันศุกร์
ที่ 30บ่ายโมงครับ
ตอน ครับผมก็ ตอนนี้เราก็ยังมีที่เห็นอยู่ก็มีสมาชิกอยู่3คนนะฮะแต่จริงๆ
ใช่ครับที่เหลือหนีไปดูโขนหมดแล้วครับ
ไปดูโขนอยู่นะแต่ตอนนี้เรากำลัง
ติดตาม
เดิน ตามหาเพื่อนคนหนึ่งครับ
บุคคลคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าน้องแชมป์นะครับ
บุคคลคนหนึ่ง
ขณะนี้ได้ลืมกระเป๋ากล้องไว้บนรถเมล์นะครับ
ใช่ครับ
ไม่ทราบว่าวิ่งไปถึงไหนแล้วถ่ายหน้าอาหารในข้างหน้าด้วยครับ
หนึ่ง นะ 13
ซึ่งตอนนี้ครับ137วิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับเขาวิ่งตามรถเมล์
ไปไหนก็ไม่รู้แล้วนะฮะ
ไม่เห็นแล้วอ่ะ
ไป
กล้อง 7D นะฮะไม่มีกิฟต์บวกเลนส์กากๆ1ตัวนะฮะ
ไม่กล้านะครับ70-200เลยนะครับ
กล้องด้วยเหรอ
700 เอามาด้วยนี่หว่า700เอามาด้วยนะฮะ
คาดว่าน่าจะหลายหมื่นอยู่นะครับ
ก็หลายสาหัสนะครับสาหัสงานนี้ครับ
ตอนนี้น้องแชมป์เราวิ่งรู้สึกว่าไป
คือแยกนี้นะครับทาง137เนี่ยเขาเป็นวงกลมนะครับเขาจะเลี้ยวขวาไปลาดพร้าวนะฮะ
ไม่แยกหน้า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 
เฮ้ย
อันไม่ใช่แยกนี้ครับ
ถ้าถามว่ามันจะวิ่งทันไหมฮะ
ไม่ใช่แยกนี้แยกหน้า
เดี๋ยว
เราก็มีทราบได้ดอกนะฮะ
ระวังรถครับระวังรถครับระวังรถครับ
ขอข้ามก่อนนะฮะ
ขอบคุณครับผมครับ
ข้ามคันรถนะ
ไม่ข้ามจะด่าครับ
เราก็ต้องมาติดตามตอนต่อไปนะครับว่าเราจะเจอ
ก็
เดี๋ยวความคืบหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาติด
ไหม เราจะรายงานกันสดๆเลยนะฮะ
ครับผม
ครับผม
ต้องโพสลงเฟซบุ๊กไหมครับ
โพสเลยไหม
โอเคดีเหมือนกัน
โอเคดีมากครับ
บ๊ายบายครับติดตามกันต่อไป To be continue